ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้อย่างไม่ต้องสงสัยคือการทำประตูสำหรับฮอยลุนหลังจากฤดูกาลแรกเขาแสดงให้เห็นถึงความหวังและศักยภาพแต่ฤดูกาลนี้เราได้เห็นเขาถดถอยลงอย่างมากและถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องพูดคุยเกี่ยวกับราสมุส ฮอยลุน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีปัญหามากมายนับไม่ถ้วนในฤดูกาลนี้แต่สิ่งที่เคยเป็นปัญหามานานและตอนนี้คือเรายังทำประตูได้ไม่มากพอย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วตอนที่ฮอยลุนย้ายเข้ามาด้วยเงินก้อนโตสำหรับกองหน้าที่ยังไม่พิสูจน์ตัวเองและในฤดูกาลแรกผมคิดว่าฮอยลุนแสดงให้เห็นถึงความหวังและศักยภาพมากพอให้เราตื่นเต้นที่จะได้เห็นพัฒนาการของเขาในฤดูกาลที่2 16 ประตูในฤดูกาลแรกของเขาเขาทำได้ดีพอแม้ไม่ได้สมบูรณ์แบบเขาใช้เวลานานจนถึงเกมกับวิลล่าถึงจะทำประตูแรกในพรีเมียร์ลีกได้เมื่อพูดถึงฤดูกาลแรกกองหน้าอายุ 21 ปีไม่ควรย้ายเข้ามาเป็นตัวหลักของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราทุกคนรู้ดีและฤดูกาลนี้ควรเป็นการก้าวหน้าจากสิ่งที่เราเห็นในฤดูกาลที่แล้วแต่เรากลับเห็นการถดถอยราสมุส ฮอยลุนทำประตูไม่ได้ในการลงสนาม 20 นัดหลังสุดให้กับยูไนเต็ดคุณต้องย้อนกลับไปไกลถึงเกมกับวิกตอเรียพาวเซนในเกมรอบแบ่งกลุ่มยูโรป้าลีกนัดสุดท้ายเมื่อวันที่ 12 ธันวาคมสำหรับประตูสุดท้ายที่เขาทำได้ในสีเสื้อยูไนเต็ดและเมื่อคุณดูเขาเล่นทุกแง่มุมในเกมของเขาไม่ดีเลยในช่วงเวลาที่เขาอยู่กับยูไนเต็ดไม่เคยได้รับการสนับสนุนที่มากพอและไม่มีกองหน้าคนไหนได้รับแต่เขาเองก็ทำได้ไม่ดีพอที่จะสร้างโอกาสและช่วยสร้างโอกาสไม่สามารถจบสกอร์ได้สถิติของเขาแย่จนน่ากลัวดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำประตูได้ไม่มากพอและรู้สึกเหมือนว่าเรามาถึงจุดที่เราต้องใช้ทางเลือกอื่นให้เซิร์กซีเล่นในตำแหน่งนั้นเขาสามารถเก็บบอลสามารถเอาตัวรอดในพื้นที่แคบๆได้พักบอลจ่ายให้เพื่อนเล่นต่อได้มีประโยชน์กับเกมการเล่นแต่สำหรับฮอยลุนการสัมผัสบอลแรกของเขาไม่ค่อยดีการตัดสินใจการวิ่งจริงๆแล้วการวิ่งบางครั้งก็ดีแต่เขาไม่ได้เพิ่มอะไรให้กับทีมนี้เลยภาพจำของฮอยลุนได้บอลเอาหลังพิงคู่ต่อสู้แล้วเจอแย่งบอลไปหรือถูกเบียดล้มแล้วก็ไม่ได้ฟาวล์จุดเด่นเดียวคือจบสกอร์ได้คมแต่ตอนนี้เผลอๆเซิร์กซีอาจทำได้ดีกว่าและล่าสุดในเกมกับอาร์เซนอลคาเซมิโร่แย่งบอลมาได้และบอลมาถึงเขาซึ่งถือได้ว่าเป็นโอกาสทองแบบสุดๆแต่เขาไม่แม้จะสับไกยิงประตูเขาช้าเกินไปแต่ก็ต้องชมดีแคนไรท์ด้วยที่สกัดลูกนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมมาถึงอีกทางเลือกคือเจ้าหนูชิโด โอบี มาตินดาวรุ่งอายุ 17 ปีเขาลงมาจากม้านั่งสำรองในเกมกับเอเวอร์ตันคุณเห็นได้ว่าเขาประหม่าแต่ผมรู้สึกจริงๆว่าใน 20 นาทีนั้นเขาทำให้เบรนเวตและทาคอฟสกี้เจอปัญหามากกว่าฮอยลุนเล่นใน 70 นาทีมองไปที่สถานการณ์ในลีกตอนนี้เราอยู่ห่างจาก top 4และเราจะไม่ตกชั้นเป็นสภาพแวดล้อมที่ไม่กดดันอย่างสมบูรณ์ดังนั้นพรีเมียร์ลีกจึงดูเหมือนจะเป็นพื้นที่ที่สมบูรณ์แบบในตอนนี้สำหรับเจ้าหนูชิโด โอบี มาตินที่จะค่อยๆพัฒนาและได้รับประสบการณ์โดยอาจจะเก็บฮอยลุนไว้สำหรับเกมยุโรปอะไรที่จะช่วยให้ฮอยลุนค้นพบฟอร์มของตัวเองบางครั้งสำหรับผู้เล่นก็แค่ให้โอกาสพวกเขามากขึ้นให้พวกเขาเล่นต่อไปแต่อีกทางคือพาพวกเขาออกจากจุดสนใจโดย drop พวกเขาออกจากเกมทำให้พวกเขากลัวว่าพวกเขากำลังจะเสียมันไป สิ่งที่ได้ผลสำหรับผู้เล่นคนหนึ่งอาจจะไม่ได้ผลสำหรับผู้เล่นอีกคน ไม่รู้ว่าอะไรที่จะทำให้ฮอยลุนค้นพบความหวังที่เขาแสดงให้เห็นในฤดูกาลแรก แต่ความจริงคือตอนนี้เขาเหมือนกับผู้เล่นคนอื่นๆ ที่อาจจะถูกขายในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อนๆคิดอย่างไรบ้าง คอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชม หวังว่าคุณจะสนุกกับมัน และเหมือนเช่นเคยเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ